ถ้าหากว่าคุณกำลังมองหาร้านเติมเกมราคาสุดคุ้ม ผมขอแนะนำร้าน Red Potion รับเติมเกม บริการเติมเกมยอดฮิต เติมไวปลอดภัยราคาสุดคุ้ม รวมเกมเด็ด เกมดัง ครบทุกเกมฮิต และสามารถเลือกเติมด้วยตัวเองแบบง่ายๆ เพียงแค่สมัครบัญชีเลือกเกมและแพ็กเกจชำระเงิน รอรับยอดไม่ต้องรอนาน และปลอดภัย การันตีความปลอดภัยด้วยรีวิวจากลูกค้าที่พึงพอใจมากกว่า สองพัน รายการบริการร้านเติมเกม Red Potion เปิดให้บริการทุกวันตั้งแต่ตีห้ายาวไปจนถึงตีสอง ส่วนศุกร์เสาร์อาทิตย์เปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง อย่าลืมมาใช้บริการกันเยอะๆนะจ๊ะ และพิเศษสำหรับคนที่บอกว่ามาจากช่อง SAENGTAEN จะได้รับส่วนลดจากแพ็คพาร์ทพรีเมียม จากเดิมราคาของทางร้านเนี่ยจะอยู่ที่ สามร้อยเก้าสิบเก้า ถ้าบอกว่ามาจากช่องผมเนี่ยจะลดให้เหลือแค่ สามร้อยเจ็ดสิบเก้า ทุกคน ราคาดีๆแบบนี้เนี่ยต้องรีบไปเติมกันเยอะๆละ ไปเดี๋ยวเราไปรับชมคลิปกันต่อเลยดีกว่า การหาอาวุธสักชิ้นหนึ่งสำหรับผู้เล่นใหม่ๆแบบเราเนี่ยผมคิดว่าราคามันน่าจะยังไปไม่ถึง บางทีสุ่มไปมันก็ได้อาวุธที่ไม่ดีมา มา เดี๋ยวนี้เราจะพาไปเล่นอาวุธเริ่มต้นสำหรับผู้เล่นใหม่กัน ส่วนผู้เล่นเก่าๆก็อาวุธก็น่าจะโหดขึ้นนะนะ อันนี้ก็จะเป็นอาวุธเริ่มต้นที่ราคาประหยัดนะ ซื้อขวดมาใบละสิบบาท รอบนี้ผมก็จัดมาประมาณ สามสิบ ขวด น่าจะได้อยู่ละมั้ง damage มัน สิบสาม อาจจะดีกว่าหมัดนะ แล้วก็มีไอ้ก้อนอิฐสีฟ้าอยู่ที่ damage สี่สิบ เอาไอ้หนุ่มนี้ก่อนเลย กำลังยืนกดตู้อยู่ เซ เซ จังหวะนี้เซ แล้วก็เรียบร้อย โอ้โห เงินเพียบเลยนี่หว่า ได้มาหกร้อยเจ็ดสิบ โอ้ ได้มาพันหนึ่ง แต่ว่าโดนขโมย โอ้ เขาวิ่งเข้าเซฟ โอ้โห ตีมิน่าก็หมดอีก น่าเซ็งจัดเลย ไอ้นี่มาอีกตัว มันต้องกินไอ้น้ำชูกำลังวะเพื่อไม่ให้ตีมิน่ามันหมด อันนี้ฝากเงินก่อนละกัน พันสาม เอาไว้ต่อทุน ข้างหน้าเราเมื่อกี้มีคนตีกันอยู่นี่ไง ของเพียบเลย โอ้โอ้โอ้ใจเย็นใจเย็นใจเย็นหมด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  ขวดหมด ขวดก็หมดแรงก็หมด เซิร์ฟปิงจัดเลย ขอตั้งหลักแป๊บนึง ขโมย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  เอาได้ไม้เบสกับค้อนมาสวย ถอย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 ตั้งหลักก่อนจังหวะนี้เลือดเราไม่พร้อม ไม่ใช่แค่เลือดหรอกอาวุธเราไม่มีด้วย damage ยี่สิบหก อันนี้ก็ยาติดตั้งไว้ ข้างหน้าเรามีคนตีกันอีกแล้ว มือที่สาม ไม่โดน โอ้โหไม่โดน โดนไปสองทีผมว่าเจ็บสามเกือบตายเกือบตายเกือบตาย อีกทีเดียว เรียบร้อย โอ้ยของเพียบ โอ้โหของอย่างเยอะ อะไรวะนี่ได้เงินมาแปดสิบแปดบาท แต่ว่ามีอีกแล้วก็มีอาวุธอยู่ชิ้นหนึ่งเป็นอาวุธสีขาวใช่ปะ มีไอ้น้ำยาวิ่งด้วยไอ้เครื่องดื่มชูกำลัง ได้มาตอนนี้ก็เยอะนะยี่สิบสี่ขวดแล้วก็ได้อาวุธสีฟ้ามาชิ้นหนึ่ง อันนี้อีกห้าขวด เอาของไปเก็บก่อนดีกว่าเดี๋ยวตกหมดเสียดายไม่มีอะไรเล่นอีกได้มาเยอะเลย อ้าวเจอคนกำลังเอ๋ออยู่ อันนี้ผมคิดว่าน่าจะเป็นไอ้พวกโปรนะโปรที่ว่ามันฟาร์มตู้ เอ ที เอ็ม อะไรพวกนี้แหละ เพราะว่ามันชอบใช้ไอ้พวกรถจักรยานฟาร์มไง เอาค้างค้างค้าง ก็เรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อย ดูเหมือนยังไม่ทันได้เปิดฟังก์ชันเลยหรอมั้ง นี่ของเพียบ ได้ตีแฮกตู้มาสองชิ้นสามชิ้นด้วยแล้วก็เงินเขียวอีกสี่ร้อย มาเดี๋ยวเอาเงินไปซื้อขวดก่อนเลยใบละสิบบาท <laughs> ทำทุนก่อน ซื้อไม่หมดสี่ร้อยนี่ก็น่าจะได้เยอะนะ น่าจะได้หลายขวดเลย เหมือนจะมีโปรกำลังฟาร์มอยู่ด้วยแล้วก็มีคนกำลังฟาร์มอยู่คนหนึ่ง อืมไอตัวถือลายกล่องนี่ผมว่าน่าจะเป็นโปรเดี๋ยวลองฆ่ามันดูเผื่อว่าจะฟุกได้เงินเยอะเหมือนตัวที่แล้ว ไอ้นี้ไม่ได้วะฆ่าเสร็จศพมันวาร์ป มองหน้าหนุ่มมองหน้าเหรอหย่อยฮะหย่อยมองหน้าเหรอมองหน้าเหรอเอาปิงปิงปิง โอ้ยตีไม่น่าก็หมด เฮ้ยไม่โดนปิงจัดเลยนี่ถ้าไม่ปิงนี่เมื่อกี้มันไม่รอดแล้วนะ เรียบร้อยหนียาว โอ้โหไม่ตายด้วยโดนไปหลายที ขึ้นรถแบบนี้ก็ โอ้โห โอ้โหขี้นี่แม่ง เอ้ยอ่ะไปอะพอ ถ้ามึงจะวิ่งขนาดนั้นนะ ตอนนี้ขวดเรามีอยู่ก็ประมาณหนึ่งรถผมยังเรียกไม่ได้นะ โอเค ยี่สิบห้าขวดของเราผมว่าผมซื้อเพิ่มดีกว่า อันนี้ก็เป็นโปรไม่อยากไปฆ่ามันฆ่ามันเสร็จมันก็ไม่ได้อะไร อ้าวมีผู้สาวเข้ามาทำงานใหม่ด้วยเว้ยเดี๋ยวเราต้องต้อนรับเด็กใหม่หน่อยอันนี้โปรไอจักรยานสีแดงปล่อยไป มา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 เดี๋ยวเรารับเด็กใหม่กันหน่อย เป็นน้องฝึกงานหรือเปล่าเอาไปไหนวะ โอเคอยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่ เดี๋ยวผมจะทำเฉยไปก่อนทำว่าเราจะไม่ฆ่ามัน ร้อยมันเผลอแป๊บหนึ่ง ผมว่าไอ้นี่ฟาร์มเงินโอ้ยเงินเพียบ มา โอ้ไม่ล้ม แล้วก็เรียบร้อย โอ้ยเงินเพียบเงินเพียบเงินเพียบ เก็บมาเอาไว้ต่อทุนซื้อขวดต่อได้มาสี่ร้อยห้าร้อยหกร้อยเจ็ดร้อยโอ้เงินเพียบเลยนี่หว่า ฝากให้หมด <laughs> ไอ้หนุ่มนี่ยืนทำอะไรวะ โอ้โห มันต่อต้านไม่ได้มันเข้าร่วมด้วย เมื่อกี้มันโดนผมเอาขวดขวดหน้ามาเลยมันเลยน่าจะแค้นจัดอะ เอาเงินฝากก่อนเลยมีอยู่ห้าร้อยกว่าตอนนี้ขวดก็น่าจะได้มาเยอะนะ ซื้อมาไม่ทันได้ใช้โอ้โหเยอะจัดเป็นร้อย อีนี่อีนี่มามาอีกรอบนึงมาทำไม อ๋อปิงจัดเลยปาไม่โดน เซิร์ฟแม่งปิงอ๋อพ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 อ เตมินาก็หมดเฮ้ยสู้ว่ะมันซื้อขวดมาสู้กับผมด้วยมาดิ เฮ้ยเชี่ยเมนาหมดเตมินาหมดใจเย็นน้อง โอ้ไม่โดนไม่โดน เรียบร้อยโอ้โหเชี่ยแม่งพุ่ง เอาไอ้ตัวเดิมนี่หว่าไอ้นี่สงสัยจะแค้น แค้นจัดเรียบร้อยโดนขวดหวดหน้าหลับ ไอ้นั่นเอาไงหัวดำเอาไง โอ้โหปิง รถแม่งล็อกด้วย มันไปละ เหมือนว่าผมจะเจอคนกำลังแฮกตู้อยู่ไอ้หมอนี่ เอาเชี่ยควักขวดดิ หนีเหรอ เจ้าสิหนีไปสาย คือรถแบบนี้ก็เรียบร้อย โอ้โหยังอึด มันวิ่งหนีนะเดี๋ยวเราขับรถไล่บี้กันดีกว่า ผมว่าน่าจะโดนอีกไม่กี่ทีน่าจะน็อกนะ โบ๊ะเข้าให้ อ่าเรียบร้อยแตก ไม่รู้แตกหรือกดออกนะ น่าจะกดออกมากกว่า ไอ้ข้างในนี้อะไรนี่ คนหรือเปล่า โอ้โปรอีกนะ สังเกตได้ง่ายเลยนะโปรถ้าว่าเราฆ่ามันเสร็จมันไม่ล้ม ศพมันจะวาร์ปรอบนี้ผมก็มีแก๊งมีพวกแล้วนะเจอคนไทยในเซิร์ฟนะก็เลยดึงเข้ามาเล่นด้วยกัน เรามีสองคนดีกว่ามีคนเดียวรอบนี้ก็ไล่หวดไม่ไง ไม้เบสบอลที่ผมเก็บเอาไว้ตอนนี้ก็เอามาใช้งานแล้วเรา เริ่มจะเติบโต <laughs> เริ่มจะมีแก๊งที่เติบโตขึ้นตอนนี้มีแค่สองคน ไอ้หมอนี่มันมองหน้าไม่ใช่ตัวเดียวหรือเปล่าวะที่ผมฆ่ามันตอนแรกอะผมว่าน่าจะใช่วะ สวัสดีไอ้หนุ่ม ขึ้นรถดิ โดนโดน โดน โดนเรียบร้อย ทืบให้ด้วย โอ้ยได้ที่แอคตู้มา แล้วก็ได้เงินมาอีก สองร้อยกว่า สองร้อยห้าสิบห้า เอาไว้ต่อทุนซื้อขวดต่อ เจออีกแล้วเจออีกแล้วเจออีกแล้วตัวเดิม ไอ้หมอนี่ไม่หลับไม่จำ กำลังแฮกตู้อยู่เลย อืมได้ที่แฮกตู้มาเพียบ ไปอิ่มๆไว้วันนี้อิ่มๆมีพวกเราห้าวไง ข้างหน้าเจอ ไอ้นี่น่าจะมีตังค์ เรียบร้อยเพลงดับ ไม่ดับก็หยับแหละ โอ้มันฝากตังค์ไปหมดแล้วว่ะ ได้มาหกบาทไอ้นี่ใครเนี่ย โอ้ขับรถหนีปล่อยมันไป เจอ ไอ้นี่ใครไม่รู้ยืนมึนอยู่โดนดิ โอ้ย โอ้ยมามาเพิ่มว่ะ เริ่มเดือดเริ่มเดือด ขึ้นรถปะ ไม่ขึ้นไม่ขึ้นเซเซไปไหนไม่รู้ เอาไอ้ตัวนี้ก่อนเลยเอ้าเฮ้ยหาย ทุบเอาสามเอ้ยไอ้เชี่ยนี่ใครเนี่ย เกือบตาย มาดิ โอ้ ไอ้เพื่อนช่วยด้วยเพื่อนเอลมีบรโอ้โหเรียบร้อย รอบนี้แก๊งของเราเติบโตอีกแล้วเพิ่มสมาชิกมาอีกหนึ่งคน แล้วตรงนี้มันก็มี airdrop อยู่ด้วยไง มา airdrop ต้องเป็นของเรา เรากำลังเติบโตเรากำลังเติบโต ไปไหนใจหนู ทืบให้เรียบร้อยโอ้ยเงินเพียบ ได้มาไอ้นี่ใครเนี่ย เอ้ยตีไม่โดนเอา airdrop ดีกว่ามา อืมเดี๋ยวมาดูกันว่าใน airdrop จะมีอะไรบ้างนะเราก็มีพวกที่ คอยคุ้มกันให้อยู่ ใครที่จะเล่นด้วยก็ทักมานะ <laughs> เดี๋ยวผมพาไปเลื้อน <laughs> สร้างแก๊งสร้างอะไรเดี๋ยวพาไปเลื้อน ปิดเซิร์ฟเลยยึดเซิร์ฟเซิร์ฟนี่อุ้ยได้ปืนได้ปืนได้ปืนสองกระบอกได้ พี สองสองหกแล้วก็ จี สาม มา เอาเฮ้ยเพื่อนเราล้ม ไอ้เหี้ยฆ่าเพื่อนกู นี่ไง ได้ค้อนมาอันหนึ่งไปก่อนไปก่อนไปก่อน เดี๋ยวปืนตก อ่าเอาค้อนมาติดตั้งไว้ เมื่อกี้พลั่วผมแตกไปแล้วได้เงินมาพันสองแล้วไอ้นี่ใครเนี่ย ไม่ใช่เพื่อนเรานี่หว่าตกใจคิดว่าแก๊งเดียวกันขึ้นมามั่ว โอ้ไปไปไป เฮ้ยตีเพื่อนหรอ ควักควักอาวุธอาวุธนี่ไงเอาเพื่อนหรอตีเพื่อนเราหรอ แบกเพื่อนหนีก่อนเลยจังหวะนี้ มาไอ้หนุ่ม จะฆ่าเพื่อนกูหรอหืมหืม หืมจะฆ่าเพื่อนกูหรอจัดมันเพื่อน ทืบแม่งเลยนี่ไง เห็นไหมการมีเพื่อนนี่ดีกว่าเล่นคนเดียวนะเล่นคนเดียวที่ของตกหมดละ ผมมีปืนอยู่สองกระบอกเดี๋ยวแบ่งปืนให้เพื่อนอีกกระบอกหนึ่งดีกว่าเพราะว่าปืนผม ไม่ค่อยได้เอามาเล่นนะ เพราะยังเล่นไม่เก่งไงเดี๋ยวรอเล่นแบบเก่งๆกะระยะปืนดีค่อยเอามาเล่นนี่ damage สิบสามชื่อปืนว่า จี สาม ก็ทิ้งให้เพื่อนไป แล้วก็ถุงเลือดเก็บมาติดตั้งไว้แล้วก็ปืนสีฟ้าเหมือนจะเป็น Desert หรือเปล่าไม่แน่ใจนะ เราเก็บไว้เล่นดีกว่าบอกเพื่อนก่อนเลยว่าให้เอาปืนไป อืมโอเค เก็บดีเพื่อน แล้วก็เดี๋ยวเอาของไปเก็บไว้ในบ้านแล้วก็ แยกย้าย